แปดของกินเล่นทานได้เรื่อยๆ อร่อยไม่อ้วน ถ้าท้องร้องจนทนไม่ไหวกินไปเถอะค่ะ แต่ต้องเลือกกินอาหารให้ถูกชนิด ใครอยากรู้ว่าอาหารแบบไหนที่กินได้แบบไม่รู้สึกผิดตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้สาระดีๆ ที่ส่งเสริมสุขภาพและความงาม การอดอาหารและปล่อยให้ท้องร้องบ่อยๆ อาจจะทำให้เรากลายเป็นโรคกระเพาะได้ง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเพื่อนๆหิวก็ต้องหาอะไรมารองท้อง เพื่อป้องกันปัญหาโรคที่จะตามมาในอนาคต แต่จะกินอะไรดีที่ไม่อ้วน หรือกินแล้วไม่รู้สึกผิดมากจนเกินไป วันนี้จินมี แปด ของกิน light ๆทานได้เรื่อยๆ มาแนะนำกันค่ะ หนึ่ง ไข่ต้มไข่ต้มเป็นหนึ่งในอาหารโปรตีนสูงและอุดมไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น ใครที่กำลังหิวหยิบไข่ต้มมาสักฟองมากินได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนนะคะ ส่วนใครที่กลัวว่ากินไข่แดงแล้วไขมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า ก็ไม่ต้องห่วงเลย เพราะไขมันที่อยู่ในไข่เป็นไขมันที่ดี และเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการ ซึ่งไขมันที่ดีจะช่วยป้องกันโรคร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับเราด้วย สอง ป๊อปคอร์นอย่าเพิ่งคิดถึงป๊อปคอร์นในโรงหนังนะคะ เพราะป๊อปคอร์นแบบนั้นกินแล้วอ้วนแน่ๆ เพราะมักจะถูกเอาไปคลุกกับผงปรุงรสที่ช่วยเสริมความอร่อย แต่เต็มไปด้วยโซเดียมและน้ำตาลที่ทำให้น้ำหนักของเพื่อนๆเพิ่มขึ้นเอาง่ายๆ ป๊อปคอร์นที่จินอยากแนะนำควรเป็นป๊อปคอร์นที่ไม่ปรุงรสอะไรเลย เพราะป๊อปคอร์นที่ทำมาจากเม็ดข้าวโพดล้วนๆ จะให้ไฟเบอร์สูง ไขมันน้อย และช่วยทำให้อิ่มท้องได้ดีกว่าขนมขบเคี้ยวชนิดอื่นๆ สาม แอปเปิ้ลแอปเปิลเป็นผลไม้ที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังมองหาของกินเล่น เนื่องจากแอปเปิลมีแคลอรี่ต่ำ เส้นใยสูง และจะช่วยทำให้เพื่อนๆอิ่มท้องได้นานขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่จินอยากจะย้ำก็คือ เพื่อนๆต้องกินแอปเปิลที่เป็นผลนะคะ ถึงจะได้ประโยชน์แบบเต็มๆ เพราะหากดื่มเป็นน้ำแอปเปิลอาจจะทำให้ได้รับน้ำตาลมากไป และไม่ได้ไฟเบอร์เท่ากับการกินแอปเปิลที่เป็นผลสดด้วย สี่ องุ่น หากใครรู้สึกหิวลองหยิบองุ่นมาทานก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ และจะอร่อยขึ้นกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆลองเอาองุ่นไปแช่แข็งไว้ในตู้เย็นสักพัก เพราะจะได้เนื้อสัมผัสที่อร่อย เหมือนกับการกินไอติม แต่มีแคลอรี่น้อยกว่ามาก นอกจากนี้องุ่นยังมีสารชะลอวัยและสารที่ช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมัน ทำให้องุ่นกลายเป็นหนึ่งในผลไม้ที่กินได้ไม่อ้วนแน่นอนค่ะ ห้า แครอท แครอทเป็นผักที่สามารถทานได้ทั้งแบบดิบและสุก การกินแครอทจะช่วยให้อยู่ท้องคลายหิว โดยปราศจากไขมันแต่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามินและแร่ธาตุที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย แต่ถ้ากินแครอทอย่างเดียวยากเกินไป ลองจับคู่กับน้ำสลัดไร้ไขมัน ก็น่าจะช่วยให้อร่อยได้มากขึ้นกว่าเดิม แค่อย่าเผลอไปกินน้ำสลัดมากเกินไปก็พอ หก ถั่วชนิดต่างๆถั่วลิสง อัลมอนด์ พิสตาชิโอ หรือวอลนัท ไม่ว่าจะเป็นถั่วชนิดไหน หากเป็นถั่วที่ไม่ได้รับการเคลือบคาราเมล หรือเคลือบน้ำตาล ก็ล้วนแต่เป็นของกินเล่นดีๆ ที่เหมาะจะช่วยให้รองท้องได้ทั้งสิ้น เพราะถั่วเป็นแหล่งของโปรตีนคุณภาพดี ไขมันคุณภาพดี และยังได้รับใยอาหารที่เป็นผลดีต่อระบบการขับถ่ายอีกด้วย เจ็ด คอตเทจชีสไขมันต่ำหากเพื่อนๆจะลองหาของกินมารองท้องสักหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอาหารที่จะช่วยให้อยู่ท้องแถมมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือการรับประทานคอตเทจชีสที่มีไขมันต่ำนั่นเองค่ะ อาหารชนิดนี้จะทำจากนมพร่องมันเนย ทำให้มีไขมันต่ำโปรตีนสูง และเป็นแหล่งของแคลเซียมที่ร่างกายต้องการ แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารอื่นๆ ที่เหมาะจะกินในเวลาหิวแบบไม่ต้องห่วงอ้วนเลย แปด โยเกิร์ตปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากนมที่เรารู้จักกันดีในชื่อของโยเกิร์ต ซึ่งเป็นของกินเล่นที่ควรมีติดตู้เย็นไว้ และควรเลือกซื้อแบบที่มีไขมันและน้ำตาลต่ำ จึงจะช่วยให้กินได้เรื่อยๆ แบบไม่รู้สึกผิด และถ้าใครกำลังลดน้ำหนักหากสามารถเลือกทานแบบกรีกโยเกิร์ตได้ ก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นไปอีก เพราะกรีกโยเกิร์ตจะมีโปรตีนสูงกว่าโยเกิร์ตปกติ สองถึงสาม เท่า ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้หุ่นลีนได้มากไปกว่าเดิมอีกค่ะ จินขอสรุปอีกรอบนะคะว่า แปด อาหารที่กินได้เรื่อยๆ แบบไม่ต้องกังวลอ้วนมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไข่ต้ม สอง ป๊อปคอร์น สาม แอปเปิล สี่ องุ่น ห้า แครอท หก ถั่วชนิดต่างๆ เจ็ด คอตเทจชีส และ แปด โยเกิร์ตค่ะ หากเพื่อนๆเลือกกินอาหารได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม จินเชื่อแน่ๆค่ะ ว่าจะช่วยให้เพื่อนๆคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี และไม่อ้วนขึ้นแน่ๆ อย่าลืมช่วยกันแชร์เรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ เพราะสุขภาพและหุ่นที่ดีหาซื้อไม่ได้ แต่เราต้องคอยควบคุมและดูแลอาหารการกินอย่างถูกวิธีค่ะ ยังมีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมายที่จินพร้อมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ และดูแลตัวเองไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Healthy Mission ทั้ง Facebook และ YouTube จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่เต็มไปด้วยสาระ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆไปให้กับคนอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ